สวัสดีครับทุกคน ถ้าใครอยากหาหนังสือแนว แอล จี บี ที นะครับ ผมขอแนะนำเล่มนี้เลยนะครับ เป็นหนังสือที่ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นแนว แอล จี บี ที ด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับว่ามีผู้ชายสองคนนะครับที่ชื่อว่าเบนกับชาลีนะครับ ซึ่งสองคนนั้นได้ไปเจอกันที่ห้องสมุดนะครับ แต่ชาลีบอกว่าเขาจะไปที่ห้องเรียนนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ไปห้องเรียนนะครับ แล้วก็เจอครูคนหนึ่งที่ชื่อว่าครูเลนนะครับ ซึ่งครูเลนนะครับให้ชาลีไปนั่งข้างๆผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านิกนะครับ ซึ่งนิกเขาก็ทำความรู้จักกับชาลีนะครับ ซึ่งสองคนนั้นก็ได้ทำความรู้จักกันนะครับอ่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็มาดูในเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหนังสือไปดูฉากหวานๆความน่ารักด้วยนะครับ หลังจากที่เราดูฉากความหวานความน่ารักแล้วนะครับ แล้วก็มีสารบัญแล้วก็เกี่ยวกับผู้เขียนแล้วก็ตัวละครก็อยู่ในหน้าหลังหนังสือนะครับ เอาจริงๆมันมีเล่มสองนะครับ แต่ผมลืมซื้ออะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใครสนใจเรื่อง แอล จี บี ที อะไรพวกนี้นะครับ สามารถหรือใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องชายชายนะครับ ผมขอแนะนำเล่มนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อเล่มนี้ได้เลยนะครับ